สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง adisorn sakonnakhon ช่องนุกกี้คาวาอินะครับ ตอนนี้นะครับเรามาอออะไรครับเนี่ย
อ๋อมี มีโรงทานครับโรงทาน
อ๋อมีโรงทาน
จาก FC ของพี่เอ็มเดอร์ครับ
อ๋อ
กินเลยครับกินเลย
เดี๋ยวจัดให้
ตักเลยครับตักเลยตักเลยครับตักเลยครับตักเลยมาแล้ว
โอ้โหมาคนแรกเลยครับ
โอ้โหนี่นะครับแม่น้องมาต่อย
ไอเดียไปเอาจองอยู่
อ่า
โทรไปเอาไรเดียบอก
จอง
เอาตัวฮัก
จองแล้วนะครับ จองแล้วนะครับนี่
จองแล้ว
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 แม่น้องมาต่อยนะ
ช้อน
น้องไอเดียนะฮะ
เขาผมมีมือถือโคย
ตักอะไรก่อนคือเอามาอยู่ได้ ตักข้าวเหนียวขนมจีนบ่
มาตักฮอดใส่กันเลย
เอาเอาข้าวเหนียวใส่ก่อนแล้วก็ขนมจีนทับหน้าแล้วก็นี่ตักใส่เลย
เอาเหมือนพระเนาะ
ครับ
แม่เห็นแล้วแม่เห็นแล้วนี่ช้อน
เหมือนอะไรนะอย่าเอาข้าวเหนียวใส่ขนมน้ำไม่ไม่ใส่ข้าวเหนียวแล้วก็
ช้อน
แล้วก็น้ำขนมจีน
เออ
เอาพี่ออบอกอย่างงั้นน่ะ
ไม่รู้ว่าถามว่าตักยังไงเนาะพี่ก็บอก
มาดู
ไม่รู้ค่อยจะกินใครจะเอาขนมจีนก่อน
เอาให้พี่อ๋อก่อนเลย
ไม่ไม่พี่ไม่เอาพี่บอกเฉย
สีสวยดีวะ
ใส่กระเป๋านี่
ใส่ไม่ได้ยังไง
ป้าจะฝากเมียแกพี่รู้แม่ไม่รู้ทางแก
เฮ้ยไม่ได้ซักกระเป๋าเลยนะ
อ่า
พี่นุ่มนิ่มตัก
โอเคนะครับขอบคุณนะ
ค่อยเนี่ย
เอาค่ะ
อ่ะใครจะเอาด้วยแรก
ใครจะเอา
ให้ไม่ได้เลย
มาทีหลังได้ก่อนเลย
ครับผม
ก่อนสองคนสองเลยบ่
ขนมจีนเอาไว้ทีหลัง
เอาให้ถ่ายรูปสัก
ฮะ
ไม่ได้ต้องให้น้อง
อ่ากัปตันไปแล้วนะครับ
แย่งให้กับตัน
นะฮะนู่นนะฮะอิ่มแล้วอิ่มแล้วคนเดียว
อิ่มครับผมอิ่มครับ
อ๋อ
พ่อเหรอคะ คนอื่นล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนรสชาตินะฝนลงนะกัปตัน
ใหญ่มาก
สามหมื่นซับครับเนี่ย
สามหมื่นซับลำแล้วเนาะค่ะที่
ใช่ครับลำลำสามหมื่นแล้วก็สองหมื่นห้าที่ติดไว้ รอบเดียว แล้วก็หนึ่งพันของช่องสำรองนุกกี้
ลำที่โดมคนละพี่บอกคะ
นี่ครับลำกลางร่มสองอันนี่ครับกับป้ามใส่
ไม่ใหญ่บอก
ตากฝนนี่ฮะ
ตอนนั้นฝนจะไม่ตก
ไม่ตกแล้ว ตกแบบนี้แหละ
โอ้เอาไปกินลุงบง
ใครจะชิมใครจะชิม
ก็ใช่กลางร่มลำเลย
อ่านี่นะคะ
ช่วงโอลหมาดวุ่นวายกันอยู่
พี่กัปตันอ่ะไม่ต้องร้อน
นี่ขนมจีนนะ
กินก่อนดีกว่า
เอาไหม
ไม่เอา
มันมีลำไยด้วยเหรอฮะ
ลำไย
อ๋อเขาเขาเรียกอะไรพี่
เออลืมไปข้าวเหนียวลำไย
ข้าวเหนียวลำไย
ลำไย
ข้าวเหนียวก้าวเลยให้น้องก้าว
อันนี้ช้อนนะช้อนช้อน
ครับช้อนช้อนโอ้ได้แล้วได้แล้ว
ซ้อนซ้อนบ้งบ้งบ้ง
บ้วงบ้วง
เดี๋ยวเราจะเอาข้าวเหนียวลำไยด้วยนะฮะ
ใส่สองหรือใส่สาม
ห้าเลยพี่
ใคร
ห้าเลย
ใครอยากได้กี่จับนะฮะจับเอานะ
เอาอีกบ่
พี่พี่สมเด็จต้องเบิ้ลสองไหม
ฮะฮะฮะ
พี่อ๋อ
พอแล้วพอแล้ว
อันเดียวนะ
ทำไม เฮ้ย
สุดยอดเลยกลิ่นหอมมากๆเลยครับผม
โอ้โห
โอ้ยยกหม้อเลยไหมพี่
เดี๋ยวเก็บไว้กินพรุ่งนี้บ้างพี่
ครับ
พี่อ๋อแล้ว
พอพอพอ
จากสั้นนะ
ต้มเส้นนะย้อน
ต้มเส้น
หมดเลยหมู่บ้านนี่นะ
เออนี่นี่พี่ครับ
จริงดิเนาะ
ที่เอากระมังเลยไหม
กำลังด้วยนะเนาะคือ
เอาบาทาอะไรเงาด้วยพี่
ไอ้
บาทาบอก
เดี๋ยวเรากำลังให้ลุงป่ะ
เดี๋ยวหมดก่อนแล้วค่อยมาเบิ้ลไหม
ตีน
ฮะ
ตีนใส่หม้อเลยไหม
เออเอาเอาเอาให้หมดเลยพี่เอาหม้อแล้วกัน
เส้นเทใส่หม้อ
เออ
ไปเลย
เอาหม้อดีกว่าเนาะ
เราเอาคนสุดท้ายจะได้หม้อนะพี่
นี่นะคะฝนตกก็จะอยู่กันประมาณนี้นะคะ
ผักเยอะแกผักเยอะ
ไม่ต้อง
ไม่เอาถ้วยดีกว่า
เอาก่อนเลยครับเอาก่อนเลยเอาก่อนเลยฮะ
โอ้โหเต็มเลย
ตอนตอนนี้เราไม่ห่วงกินนะเราถ่ายคลิปก่อน
ฮะ
ไม่ห่วงกินไม่ห่วง
หมดอยู่
เอาเลย
แม่ดานี่รู้สึกว่าจะห่วงทั้งถ่ายทั้งกินทั้งถ่าย
เดี๋ยวเบิ้ลอีกหน่อย
เดี๋ยวก่อนได้ก่อนเด้อยังไม่กิน
เบิ้ลอีกหน่อย
เดี๋ยวลองคลิปแป๊บหนึ่งทำคลิปก่อน
ตักเลยครับตักเลย
ชิมดูนิดหนึ่งนะคะ
ครับผมหมดเลยยังพี่
อ๋อ
ไม่
เดี๋ยวแทบที่กินหมดแล้วลูก
นี่นะคะ
ครับผมน่าอร่อยมาก
น่าอร่อยมากเลย
กินไหมเนี่ย
อ่า
ตักอะไร
โอ้
แบบนี้
บอบอบอตักเอง
ไอเดียถือไว้ให้แม่หน่อยนะ
อันนี้
คือน้ำใจของพี่
ทางครอบครัวนะครอบครัว
ไม่มันจะมันจะแบบมันจะมองแบบ
เอานี่แม่เนี่ย
โอ้ยกูน้อยตักเองดีกว่าปลอดภัย
อ่ะกัปตันมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้
อันนี้สอน
นะครับ
ลงคลิปเสร็จ
มองหน้าพี่
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยอมอด
ก็บทก็บท
ยอมอดเพื่อที่จะได้คลิป
ครับผม
โอ้โหอันนี้สอนน่ารักมากเลยนะคะ
เอาคลิปก่อน
ไม่ชอบอันแดงๆแบบนี้นะ
เออทำไมครับอันแดงๆมันมันเผ็ดบอก
ราดหน้าแล้วมันก็สวยงามมากเวลากินแล้วก็อร่อย
ราดหน้าอย่าลืมผักครับ
เอาแล้วค่ะ
โอ้เอาผักไปแล้ว นี่ดูกัปตันกัปตันชอบนะฮะ
สายฝน
หาตีนสักสองอัน
อ่าพี่หนูนาก็มาอ่ะนี่
อยู่กับพี่ต่อ
โอ้ไปกินกับพี่ต่อ
ขนมจีนให้แกมาเอา
อ๋อขนมจีนมาเอาเอง
ยังไม่มานะคะ
อันนี้ก็ฝนตกป๊อกป๊อกแป๊กๆนี่นะฮะนี่ฮะน้ำนะฮะเจิ่งนองนะครับ
ถ้ามือไม่ดีจะไม่ติดตีนนะครับ
ฮะ
อะไรนะ
ถ้ามือไม่ดีจะตักตีนไม่ติด
อ๋อ
ก็พูดว่าติดตีนเนาะ
เอาเลย
อ่าฮะ
ขอบคุณครับ
ครับ
นุ่มนิ่มค่ะ
นุ่มนิ่มนะคะ
ของพี่นุ่มนิ่ม
โอ้ยคงจะไม่มีแล้ว
อ่าตอนนี้ก็ตักแล้วก็หาที่นั่งกินนะครับ ตักก็หาที่นั่งกินนะฮะเพราะว่าโต๊ะที่นั่งกินนี้จะมีน้อยนะฮะฝั่งนู้นฝนตกนะครับนั่งไม่ได้นะครับ ครับผม
จากไหนนะคะ
อ๋อได้ได้นะฮะนี่นี่นี่
เอฟ ซี เอ็ม เดอร์ค่ะนี่นะ
ใคร
ทั้งสองรายการเลยล่ะค่ะ
ใครไม่มีโต๊ะนั่งนะครับไปในช็อปนะ
ข้าวเหนียวมูลทุเรียนข้าวเหนียวมูลลำไย
เออใช่ค่ะ
อัญชันข้าวเหนียวมูลอัญชันลำไย
ทำไมทุเรียนนี่
ทุเรียนสีทุเรียนแปรพันธุ์เป็นสีม่วง
ต้องเรียกว่าลำไยอัญชัน
แล้วก็ขนมจีนนะคะ
ลำไยอัญชัน
ซุปเปอร์ไก่นะคะซุปเปอร์ขนมจีนซุปเปอร์ค่ะน้ำยาซุปเปอร์
เบิ้ลเลยนะคะ
ได้ได้
เอา
ดีดีจัง
เห็นจังเลย
แม่แม่ใครใครเป็นเจ้าของนะ
อ๋อ อันนี้เหรอคะ
ครับ
เอ่อ เอฟ ซี ผ่านช่องเอ็มเดอร์ค่ะ
อืม
ให้แม่ผู้ใหญ่ท
ครับผม
ำไม่รู้แล้วค่ะ ต้องถามเอ็มเดอร์เด้อ
พี่ เอฟ ซี ผ่านช่องพี่เอ็มเดอร์นะฮะขนมจีน
คนหาเอาค่ะ คนหา
เยอะมาก
ต้องงมเอาค่ะ
ครับ
ยังไม่หมดนะคะอดิศรอยู่ข้างหลังแม่อีกได้นี่
โอ้ยังเหลืออีกตั้งถุงนึงโอ้กินเข้าไปครับบาทนี้ฮะ
ขอขอ
แม่แม่เอาเอาตำขนมจีนกินถ้าเส้นเหลือเออ
ได้ดิ
เดี๋ยวจะไปเอา
นี่อยู่ข้างหลังแม่ก็เป็นถุงคุณ
เบิ้ง
ถ้า
ถ้าถ้าถ้าเอ็นทำก็จะจะมาให้เพื่อนๆกินก็ได้ค่ะ
เป็นข้าวไก่
นี่นะครับก็บรรยากาศนะครับ เป็นอาหารเที่ยงของยูทูบเบอร์นะครับ ที่กกอกนะครับ มีขนมจีนนะฮะมีข้าวเหนียวลำไยนะครับ
นี่นี่
นะครับ
คุณอ้อแบ่งกับแอนเลย
ข้าวเหนียวลำไยนะฮะ
งมได้เลยเด้อนี่
อร่อยใช่ไหม
อร่อยอยู่บอกค่ะ
สาวน้อย
อายุค่ะสองอันเอาเจ้างม
เส้นอยู่นี่มีนะลูก
ไปงมได้เลยเด้อ
เพิ่นไม่ได้เอาน้ำเอาแต่เส้นไปนะฮะอ่ะก็ขอบคุณคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะลาไปก่อนนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ